กลับมารับชมข่าวเที่ยง NBT กันต่อนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงของข่าวเที่ยงเศรษฐกิจวันนี้พบกับคุณจินตนาทิพยรัตน์กุล สวัสดีครับคุณจินตนาครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
หลังจากที่อังกฤษรู้ผลการทำประชามติเป็นที่เรียบร้อยแล้ววันนี้ก็ต้องติดตามภาพรวมของการลงทุนไหมฮะ
ค่ะ ต้องติดตามกันต่อนะคะจริงๆความการลงทุนนี้ก็ผันผวนตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะคะหุ้นสหรัฐนี่ร่วงลงหนักหน่วงทีเดียวค่ะในรอบห้าปีเลยน้ำมันก็ลงแต่ว่าราคาทองคำพุ่งขึ้นเพราะว่านักลงทุนหันมาซื้อสินทรัพย์ที่มีความมั่นคงนะคะส่วนผลกระทบที่มีต่อการส่งออกไทยวันนี้มีบทวิเคราะห์มาฝากกันด้วยค่ะ
ครับ อืม อืม
ไปติดตามประเด็นข่าวเศรษฐกิจกันเลยค่ะ เชิญค่ะ
เชิญครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของข่าวเที่ยงเศรษฐกิจนะคะผลกระทบจากการแยกตัวของอังกฤษออกจากสหภาพยุโรปหรือว่า Brexit ที่มีต่อประเทศไทยก็ยังเป็นประเด็นที่น่าติดตามนะคะแม้ว่าอังกฤษจะต้องใช้เวลาเจรจากับ อี ยู อีกอย่างน้อย สอง ปีถึงรูปแบบการออกจาก อี ยู โดยเฉพาะข้อตกลงทางด้านเศรษฐกิจต่างๆแต่ว่าเหตุการณ์ดังกล่าวได้สร้างความปั่นป่วนให้กับเศรษฐกิจโลกนะคะโดยเฉพาะประเด็นความผันผวนของค่าเงินปอนด์ซึ่งคาดว่าจะเป็นปัจจัยส่งผลกระทบต่อการส่งออกของไทยในระยะสั้นขณะที่ผลที่แท้จริงของการออกจาก อี ยู ทั้งภาวะเศรษฐกิจและนโยบายที่เปลี่ยนแปลงไปคาดว่าจะเกิดขึ้นในอีกสองปีข้างหน้าเป็นอย่างน้อยค่ะ ฝ่ายวิจัยธุรกิจธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยหรือ Exim Bank ประเมินว่าปัจจัยที่ส่งผลกระทบในระยะสั้นก็คือเงินปอนด์ที่มีแนวโน้มอ่อนค่าลงจะทำให้ราคาสินค้านำเข้าในอังกฤษแพงขึ้นซึ่งก็จะทำให้ความต้องการสินค้าลดลงโดยเฉพาะกลุ่มสินค้าฟุ่มเฟือยหรือว่าสินค้าไม่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตโดยสินค้าไทยที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบในระยะสั้นได้แก่รถยนต์และส่วนประกอบซึ่งไทยส่งออกไปอังกฤษเป็นอันดับหนึ่งแต่ว่ามีสัดส่วนเพียงร้อยละสองของตลาดส่งออกรถยนต์ทั้งหมดนะคะทำให้ภาพรวมยังไม่ได้รับผลกระทบมากนักรถจักรยานยนต์และส่วนประกอบที่มีสัดส่วนถึงร้อยละเก้าของมูลค่าส่งออกรถจักรยานยนต์ทั้งหมดและอัญมณีและเครื่องประดับ เหล่านี้ถือเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยที่จะได้รับผลกระทบจากอัตราแลกเปลี่ยนค่ะส่วนไก่แปรรูปแม้ว่าจะมีสัดส่วนร้อยละยี่สิบแปดของตลาดส่งออกไก่แปรรูปทั้งหมดคาดว่าในระยะสั้นจะได้รับผลกระทบจากผู้นำเข้ามีแนวโน้มต่อรองราคาลงแต่ก็ยังถือว่าเป็นสินค้าจำเป็นทำให้คาดว่าปริมาณส่งออกจะลดลงไม่มากนักขณะที่การท่องเที่ยวซึ่งนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษมีสัดส่วนร้อยละ สามจุดสอง ของจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติทั้งหมดคาดว่าจะเดินทางมาไทยลดลงในระยะสั้นจากต้นทุนค่าใช้จ่ายที่แพงขึ้นแต่ก็เชื่อว่าการท่องเที่ยวไทยโดยรวมยังมีแนวโน้มดีนะคะจากตลาดอื่นๆอย่างเช่นตลาดจีนและรัสเซีย ส่วนระยะยาว Exim Bank ประเมินว่าจากข้อกำหนดของนโยบายในการปกป้องอุตสาหกรรมและความเป็นตลาดเดียวกันที่จะต้องมีการปรับเปลี่ยนจะทำให้การส่งออกไก่แปรรูปของไทยไปอังกฤษไม่ถูกจำกัดจากโควต้าของ อี ยู และไทยก็ยังมีโอกาสส่งออกไปประเทศอื่นใน อี ยู ภายใต้โควต้าดังกล่าวได้เพิ่มขึ้นด้วยนอกจากนี้ไทยอาจส่งออกข้าวโพดหวานกระป๋องไปอังกฤษได้เพิ่มขึ้นเนื่องจากว่าไม่ถูกเรียกเก็บภาษีตอบโต้การทุ่มตลาดที่ปัจจุบันจะต้องเสียในอัตราร้อยละ สามจุดหนึ่ง ถึง สิบสี่จุดสาม ส่วนทูน่ากระป๋องน่าเป็นห่วงค่ะเพราะว่าปัจจุบันผู้ผลิตอาหารทะเลกระป๋องรายใหญ่ของไทยเข้าไปซื้อกิจการโรงงานผลิตปลากระป๋องรายใหญ่ในฝรั่งเศสแล้วก็มีอังกฤษนั้นเป็นตลาดจำหน่ายสำคัญนะคะเมื่ออังกฤษออกจาก อี ยู ก็จะทำให้ความได้เปรียบจากการส่งออกสินค้าจากฝรั่งเศสไปอังกฤษนั้นลดลงค่ะ ด้านการค้าการลงทุนรองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจซึ่งขณะนี้เดินทางไปเยือนประเทศจีนเป็นครั้งแรกนะคะหลังเข้ารับตำแหน่งก็ได้เชิญนักลงทุนจีนมาลงทุนในเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกของไทยค่ะ นายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าได้หารือกับนักลงทุนภาคการเงินและอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่ของจีนพบว่าผู้ประกอบการจีนแสดงความสนใจที่จะลงทุนในไทยทั้งการตั้งศูนย์วิจัยและพัฒนาสินค้าอิเล็กทรอนิกส์เพื่อใช้ในไทยเพื่อใช้ไทยเป็นฐานในการขยายตลาดอาเซียนรวมถึงแสดงความสนใจที่จะลงทุนในเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก สำหรับสถิติการขอรับการส่งเสริมการลงทุนโดยตรงจากประเทศจีนในไทยในช่วง สี่ เดือนแรกของปีนี้นะคะพบว่าจีนขอรับการส่งเสริมการลงทุนเป็นอันดับที่สามมีจำนวน ยี่สิบหก โครงการมูลค่าเงินลงทุน เจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาทโดยมีโครงการขนาดใหญ่อย่างเช่นบริษัท Sunshine Biotech International จำกัดขอรับการส่งเสริมการลงทุนในกิจการผลิตสารให้ความหวานน้ำมันข้าวโพดและส่วนผสมอาหารสัตว์มูลค่าเงินลงทุน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ ล้านบาทค่ะ สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความรู้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เพื่อเปิดโอกาสให้กลุ่ม เอส เอ็ม อี ที่ขาดสภาพคล่องทางการเงินได้ปรับโครงสร้างหนี้ค่ะ โดยสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมร่วมกับธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยและกรมบังคับคดีจัดงานสานพลัง เอส เอ็ม อี พลิกฟื้นยืนได้ใส่ใจผู้ประกอบการเพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายฟื้นฟูกิจการให้แก่ผู้ประกอบการได้เข้าใจถึงสาระสำคัญของกฎหมายในงานนี้ยังมีผู้เชี่ยวชาญจากสถาบันการเงินมาให้คำปรึกษาและความช่วยเหลือผู้ประกอบการที่ประสบปัญหาสภาพคล่องด้วยนะคะนางสาลินีวังตาลผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่าสสวกล่าวว่างานนี้จะช่วยให้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ได้เข้าใจถึงพระราชบัญญัติการฟื้นฟูกิจการของ เอส เอ็ม อี ที่เริ่มมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเก้า หากผู้ประกอบการต้องการฟื้นฟูกิจการสามารถยื่นขอตามขั้นตอนได้ที่กรมบังคับคดี หลังจากนั้นจะมีการเจรจาระหว่างเจ้าหนี้กับผู้ประกอบการ และจะมีการยื่นแผนฟื้นฟูต่อศาลล้มละลายกลางเพื่อให้ไกล่เกลี่ยต่อไปค่ะ ไปดูผลกระทบของ Brexit ที่มีต่อตลาดทุนทองคำและน้ำมันกันบ้างนะคะ โดยตลาดหุ้นไทยเปิดทำการวันแรกของสัปดาห์วันนี้ดัชนียังคงเคลื่อนไหวผันผวนนะคะ ขณะที่การซื้อขายในฝั่งสหรัฐเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาร่วงลงอย่างหนักค่ะ เคลื่อนไหวตามตลาดทุนทั่วโลกค่ะ โดยดัชนีดาวโจนส์ปรับตัวลดลงนะคะหนักทีเดียวค่ะ หกร้อย จุดนะคะ ดัชนีลงมาปิดที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบเก้าจุดแปดหก จุด เรียกว่าปรับลงวันเดียวหนักหน่วงที่สุดในรอบเกือบ ห้า ปี NASDAQ ลดลงไป สองร้อยสองจุดศูนย์หก จุด ปิดที่ สี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดจุดเก้าแปด จุด ขณะที่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ลดลงไป เจ็ดสิบห้าจุดเก้าหนึ่ง จุด มาดูฝั่งตลาดหุ้นเอเชียกันบ้างค่ะ การซื้อขายในภาคเช้าวันนี้ดัชนีนิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียว พุ่งขึ้นไปได้ สองร้อยเจ็ดจุดสองสอง จุด แตะที่ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดสองสี่ จุด หลังรัฐบาลญี่ปุ่นส่งสัญญาณใช้มาตรการหนุนเศรษฐกิจ ส่วนฮั่งเส็งตลาดหุ้นฮ่องกงยังคงมีแรงขายต่อเนื่องนะคะ ปิดภาคเช้าลดลงไป หนึ่งร้อยสี่สิบแปดจุดสองห้า จุด ขณะที่เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตของจีนบวกขึ้นมาได้ค่ะ ยี่สิบสี่จุดสี่เจ็ด จุด ส่วนตลาดหุ้นไทยเคลื่อนไหวยังคงผันผวนนะคะ แต่ว่าก็ยังสามารถบวกขึ้นมาได้ค่ะ ล่าสุดดัชนีอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเก้าจุดหกเก้า จุด ปรับขึ้นมา หกจุดห้าศูนย์ จุด ด้วยมูลค่าการซื้อขายกว่า หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย ล้านบาท ด้านสถานการณ์ราคาน้ำมันปรับลดลงแรงนะคะ กว่าร้อยละห้าเลยทีเดียวรับผลกระทบเงินดอลลาร์แข็งค่าจาก Brexit ที่ตลาดไนเม็กซ์ของสหรัฐปิดตลาดเมื่อวันศุกร์ร่วงลงไปถึง สองเหรียญสี่สิบเจ็ด เซนต์ราคาลงมาปิดที่ สี่สิบเจ็ด เหรียญหกสิบสี่ เซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนเบรนท์ตลาดลอนดอนลดลงไป สองเหรียญห้าสิบ เซนต์ปิดที่ สี่สิบแปด เหรียญสี่สิบเอ็ด เซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนราคาทองคำที่ตลาดโคเม็กซ์ของสหรัฐนะคะพุ่งขึ้นวันเดียวเกือบ หกสิบ เหรียญสหรัฐต่อออนซ์เป็นการปรับขึ้นวันเดียวในรูปแบบเงินดอลลาร์และก็เปอร์เซ็นต์มากที่สุดในรอบกว่า สาม ปี ส่งผลให้ราคาทองคำในประเทศวันนี้พุ่งขึ้นต่ออีก สองร้อย บาทต่อบาททองคำ ทองคำแท่งราคาที่ร้านทองรับซื้อคืนอยู่ที่บาทละ สองหมื่นสองพันห้าสิบ บาท ขายออกบาทละ สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ส่วนทองรูปพรรณขายออกที่บาทละ สองหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ราคาทองคำที่พุ่งขึ้นก็มีโอกาสที่จะถูกเทขายทำกำไรได้นะคะ ดังนั้นนักลงทุนก็ควรที่จะระมัดระวังความเสี่ยงด้วยค่ะ เน้นลงทุนระยะสั้น ส่วนราคาน้ำมันที่ร่วงลงแรงนะคะ เนื่องจากได้รับผลกระทบจากค่าเงินปอนด์อ่อนค่า และค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้น ส่งผลให้ค่าการตลาดน้ำมันในบ้านเรานั้นสูงขึ้นนะคะ ผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงานบอกว่ามีโอกาสที่วันนี้ผู้ค้าน้ำมันจะประกาศปรับลดราคา แล้วก็มีผลพรุ่งนี้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็อย่าเพิ่งเติมกันรอเติมพรุ่งนี้นะคะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณประเด็นทางเศรษฐกิจจากคุณจินตนานะครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ